สวัสดีค่ะ พบกับติ๊กในช่อง Tik_Mortiddin วันนี้ติ๊กชวนมาปักชำขยายพันธุ์กิ่งแก้วมังกรกันค่ะ วิธีการในวันนี้จะมีอยู่สองวิธี วิธีแรกเป็นวิธีแฟนซีค่ะ ที่ใช้กระถางต้นไม้ อีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีง่ายๆ สไตล์ Tik_Mortiddin วิธีบ้านๆนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ วิธีการเลือกกิ่งที่จะมาปักชำนะคะ ก็ให้เลือกกิ่งที่มีความสมบูรณ์ ยาวขั้นต่ำประมาณหนึ่งฟุตนะคะ ให้ตัดตรงข้อต่อค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ข้อต่อประมาณนี้ นี่ค่ะ กิ่งนี้สั้นนะ แต่ติ๊กจะทดลองดูปกติแล้วมันงอกทุกที่แหละค่ะ รากสามารถงอกได้ตลอดแนวเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้อง งอกแค่บริเวณส่วนปลายที่เป็นข้อต่ออย่างเดียวค่ะ เขาเป็นกระบองเพชรชนิดหนึ่ง งอกง่ายโตง่ายนะคะบางที เราไม่ได้ฝังในดินค่ะ ต้นนี้นะ ตัดแล้วก็ทิ้งไว้ที่ดิน มีใบไม้คลุม มีความชื้นเล็กน้อยเอง เขาก็มีรากงอกขึ้นมาค่ะ วิธีการปักชำกิ่งแก้วมังกรในกระถางนะคะ ให้เราเตรียมดินร่วนปนทรายมาค่ะ รองก้นกระถางก่อนด้วยกาบมะพร้าวหรือว่ามะพร้าวสับนะคะ เพื่อเพิ่มการระบายน้ำ จากนั้นก็นำกิ่งแก้วมังกรที่เราตัดเตรียมไว้ปักลงไปในดินให้ลึกประมาณหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดของกิ่งค่ะ ถ้ากิ่งใหญ่เราก็ปักลึกหน่อยนะคะ เพื่อเขาจะได้ยึดอยู่กับกิ่งไม้ที่เราเสียบลงไปเพื่อค้ำยันค่ะ แล้วเราผูกเชือกนะคะ เพื่อยึดกิ่งไม้กับกิ่งแก้วมังกรค่ะ ให้เขาตั้งตัวอยู่ได้นะคะ ระหว่างที่เรารอให้รากเขางอก ซึ่งจะใช้เวลาประมาณสามสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือน เวลาที่เรารดน้ำเราไม่ต้องรดน้ำเยอะนะคะแค่มีความชื้นเล็กน้อยก็พอแล้ว ถ้ารดน้ำเยอะเกินไปเขาก็จะเน่านะคะ รากก็จะไม่งอกค่ะ วางเขาไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ เมื่อเราปักชำผ่านไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนค่ะ หากเราอยากจะทราบว่ากิ่งแก้วมังกรของเรามีรากหรือยัง เรามีวิธีการเช็คอยู่สองวิธีค่ะ ก็คือวิธีการเขย่ากิ่งเบาๆ หรือว่าดึงกิ่งขึ้นเบาๆนะคะ ถ้าเราดึงไม่ขึ้นก็แสดงว่ารากมีการเจริญเติบโตแล้วค่ะ แล้วก็ยึดอยู่กับดินนะคะ เลยทำให้เราดึงกิ่งขึ้นยากค่ะอีกวิธีหนึ่งก็คือการดูตากิ่งค่ะ ว่ามันมีการแตกขึ้นจากกิ่งที่เราปักชำออกไปนะคะ ก็คือมีกิ่งงอกออกมาค่ะ แต่อาจจะเป็นแค่ตุ่มเล็กๆนะคะ เพราะแค่เดือนเดียวเขายังเจริญเติบโตได้ไม่มากค่ะ แต่ถ้าหากว่ารากไม่งอกนะคะ ก็แสดงว่าเรารดน้ำไม่พอค่ะ ดินแห้งเกินไปนะคะ ก็รดน้ำให้เขาชื้นหน่อยค่ะ อีกหน่อยเดี๋ยวก็รากงอกนะคะ วิธีการปักชำวิธีการที่สองค่ะติ๊กปักชำอย่างง่ายลงไปในดินโดยตรงเลยนะคะ บางทีติ๊กก็ขุดดินเล็กน้อยแล้วก็ฝังกิ่งลงไปค่ะ ลักษณะกิ่งที่ได้มานะคะ กิ่งนี้เป็นกิ่งที่เขาตัดทิ้งอยู่ข้างบ้านค่ะ ติ๊กก็ไปหยิบมาแล้วก็มาตั้งไว้ให้มันยืนอยู่กับกำแพงค่ะ สักพักหนึ่งเขาก็จะมีรากงอกลงไปในดิน แล้วตำแหน่งที่กิ่งเขาสัมผัสกับกำแพงเขาก็จะมีรากเกิดขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ กิ่งนี้เป็นอีกหนึ่งกิ่งที่ติ๊กตัดมาจากลำต้นที่มีอยู่เดิมอยู่ในสวนค่ะ ติ๊กตัดตรงข้อต่อแล้วก็วางลงไปในดินค่ะ มาดูอีกกิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นแล้วค่ะ ติ๊กปักชำไว้นานกว่ากิ่งเมื่อสักครู่นะคะ ตอนนี้เขาเริ่มยึดอยู่กับดินแล้วค่ะ สังเกตจากต้นนะคะที่เขาสามารถ ตั้งอยู่ได้ค่ะ แล้วก็มีกิ่งงอกใหม่อยู่ตรงปลายนะคะ ตรงหัวจุกค่ะ วิธีการขยายพันธุ์แก้วมังกรโดยใช้กิ่งนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องตั้งกิ่งขึ้นนะคะ อย่างเดียวก็ได้ค่ะ เราสามารถนอนกิ่งลงได้ แล้วก็โรยดินหรือว่าโรยเศษใบไม้กลบบางๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมีรากงอก แล้วก็มีกิ่งงอกขึ้นมาค่ะ มาดูแก้วมังกรที่ติ๊กขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดกันบ้างนะคะ ต้นนี้ ต้นยังเล็กมากเลยนะคะ ใช้เวลาปลูกประมาณ สอง ปีเศษๆแล้ว ลักษณะเขาเหมือนกระบองเพชรที่เรียกว่าหางลิงเลย ปลูกมาตั้งนานนะต้นจิ๋วแค่นี้ ต้นนี้ก็อายุเท่ากันค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าไม่ได้นำไปลงดินนะคะ ใส่ดินอยู่ในถุงเนี้ย ตั้งแต่เริ่มเพาะเลย วิธีการเพาะเพาะในทิชชู่ค่ะ หรือว่าจะใช้เศษเนื้อที่ปนเมล็ดคลุกลงไปในดินก็ได้ เขางอกง่ายนะคะ แก้วมังกรที่ขยายพันธุ์มาจากการเพาะเมล็ด ผลเขาอาจจะไม่เหมือนต้นแม่นะคะ เพราะว่าแก้วมังกรเนี่ยเขามีความสามารถในการผสมเกสรข้ามสายพันธุ์กันได้ โดยเฉพาะเมล็ดที่เราได้มาจากการซื้อจากตลาดนะคะ เราไม่รู้ที่มา เราไม่รู้ว่าใครเป็นต้นพ่อ ไม่รู้ว่าใครเป็นต้นแม่นะคะ ก็ลุ้นเอาค่ะว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบไหน กอนี้นะคะ ปลูกมาพร้อมๆกันเลยกับต้นที่เพาะเมล็ดค่ะ แต่ว่าต้นนี้นะขยายพันธุ์มาจากการปักชำกิ่ง แต่ก็มีหลายกิ่งหน่อยนะคะ สองปีกว่าๆผ่านไปเติบโตกอใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ